สวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่นสายเกมทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่จะมาสอนดาวน์โหลดเกมเศรษฐีนะครับผ่าน BlueStacks ง่ายๆเลยนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับพี่แนบลิงก์ไว้ให้พี่แนบลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับพอคลิกลิงก์เข้ามาก็มาเจอหน้านี้นะครับมี BlueStacks สิบแล้วเหรอวะฮะอันนี้ไม่รู้ด้วยนี่ใช่ปะ BlueStacks สิบเลยเหรอเกินไป ดาวน์โหลดเลยครับผม BlueStacks ห้าก็ได้นะเดี๋ยวพี่ลองดาวน์โหลด BlueStacks สิบดูนะครับวิติดตั้งเลยนะครับ ไป BlueStacks สิบเลยเหรอพี่ไม่ได้เล่นพี่ไม่ได้เข้า BlueStacks มาหลายปีละหนึ่งปีได้มั้งตั้งแต่เลิกเล่น Free Fire มาโอเค แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปเลยนะครับเกมเศรษฐีใช่ปะ เกมเศรษฐีนี่ไงขึ้นมาแล้ว มันก็เข้ามาที่ BlueStacks ตัวนี้นะครับโอเคครับหลังจากนั้นก็เปิด BlueStacks ขึ้นมานะครับย้ายหน้าจอไปเลยมันก็จะให้เราลงชื่อเข้าระบบแล้วก็ลงชื่อได้เลยนะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมาที่หน้านี้โอเคมันเป็นภาษานี้ทำไมเป็นภาษานี้วะโอเคครับผมแล้วเราก็หลังจากที่เราลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็พิมพ์หาชื่อเกมได้เลยนะครับ เกมเศรษฐีสองนะครับพิมพ์ไปเลย เสร็จแล้วครับเราก็ติดตั้งได้เลยนะจ๊ะ โอเคเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเริ่มได้เลยนะครับ กดขยายจอได้เลยนะ โอเคเมื่อกี้เสียงดังพี่เลยปรับเสียง เหมือน BlueStacks มันจะลื่นกว่าโปรแกรมเมื่อกี้นะเท่าที่พี่รู้สึกหลังจากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับต่อจากคลิปที่แล้วต่อจากโปรแกรมที่แล้วนะง่ายๆ BlueStacks เหมือนเล่นง่ายกว่าลื่นกว่าหรือเปล่าถ้า BlueStacks ลื่นกว่าพี่จะย้ายมาเล่นใน BlueStacks นะครับเหมือนเดิมครับดาวน์โหลด เหมือน BlueStacks จะดีกว่านะแต่พี่ย้ายมาเล่นใน BlueStacks ดีกว่า โอ้โห ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยอะ BlueStacks เนี่ยไม่เด้งด้วยที่แล้วมันเด้งอ่ะพี่งงเหมือนกันแต่นี้ไม่เด้งนะเหมือนจะดีกว่าภาพสวยไหมขอดูภาพหน่อยสิ อืมภาพโอเคกว่านะฮะอุ้ยดีอ่ะดีกว่าอันที่แล้วเลยอ่ะดูดิอันที่แล้วภาพมันยังแตกอันนี้ภาพไม่แตกเลยเป็นเส้นเป็นเส้นเลยอ่ะอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยเนี่ยอุ้ยไหนขอเล่นสักตาหนึ่งนะฮะดูดิมันจะลื่นไหมอุ้ยเอาเรื่องว่ะคนดูเล่นใน BlueStacks ดีกว่านะครับผม หรือว่าคนอื่นเล่นใน BlueStacks อยู่แล้วก็ไม่รู้นะพี่อาจจะโง่เอง เริ่มเกมไปเลย Let's go เจอใครครับ อือหือ สวัสดี ชื่ออะไรอะไม่รู้ เลือกการครับใครได้เยอะสุดคนนั้นได้ทอยโอ้โหอะไรวะ
ได้เล่นคนที่สอง
ได้คนที่สองนะครับผม
สิบเอ็ด
มีกระตุกนิดหน่อยนะแต่รับได้
ตาฉันแล้ว
เอาไปลงไหนดีอ่ะคนดู เก้า
เก้า
ซื้อเลย หนึ่งเท่าแล้วครับหนึ่งเท่าแล้ว
เก้า
โห
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
double สิบป่ะเนี่ย
Double สิบ
สวย สหรัฐนะครับแพงสุดแล้วฮะสหรัฐ
ตาฉันแล้ว
double สิบอีกแล้วกัน ลงไหนวะเนี่ย
Double สิบ
สวยน้อง ตั้ง landmark
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
อืม จุกๆอะ double อีกไม่ได้นะฮะต่อไปสองหรือสี่ดีนะฮะวิ skin นี้ใช้ได้แล้วนะเนี่ย อันนี้อะไรอะ สร้างการ์ดลูกเต๋าอ๋อคนนี้สร้างการ์ดลูกเต๋าฮะ
ตาฉันแล้ว
ลุย
สาม
อุ้ยเกือบโดน สาม เอ็ม จุกๆ ตัวนี้ใช้อะไรอ่ะ
แปด
อุ้ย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 เกือบโดนไหมล่ะ
ตาฉันแล้ว
skin ตัวนี้ใช้ได้นะฮะรับ marble อ๋อ
ตาฉันแล้ว
สิบนะฮะลงไหนวะเนี่ยสิบ ไปสองเลยแล้วกัน
Double สอง
การ์ดนะฮะเราได้นางฟ้าฮะยกเว้นค่าผ่านทางเก็บไว้ใช้ได้นะฮะ
ตาฉันแล้ว
สิบหรือสิบสองก็ได้ครับจังหวะนี้
Double สิบสอง
อู้สวยงามครับ
ตาฉันแล้ว
double สิบไปเลย
สิบ
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ วิอะไรอ่ะได้ตังค์อ๋อ วิอ๋อถอยแล้วได้ตังค์ skin เมื่อกี้ หกแต้มแล้วครับ
สิบ
อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน
ตาฉันแล้ว
เรามีแลนด์มาร์กกี่ตัวเนี่ยสิบเอ็ดเหรอ
ห้า
โอเค ออสเตรเลียนะฮะ ห้าแสนบาท ตอนนี้เรารวยสุดนะครับผม สิบเอ็ด เอ็ม อุ้ยเราใกล้ชนะแล้วอ่ะ
เก้า
อื้อหือหือหือ จุกนะน่าตกสีฟ้า
ตาฉันแล้ว
เจ็ดหรือเก้าก็ได้ฮะจังหวะนี้
เก้า
สวย
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
ซื้ออะไรอ่ะ มุงพวดโอเค โอ้โห อ๋อซื้อเงิน อุ้ยเป็นใช้การอะไรเนี่ยยิ้มสุ่มเงินเดือนเนาะหนึ่ง อุ้ยกระจอกว่ะสุ่มเงินเดือนเอง เปย์จัด นั่นเท่าไหร่ เจ็ด เอ็ม โอ้ยผมมีตั้ง เก้า เอ็ม อุ้ยแปดอุ้ย มันเริ่มเท่าเราแล้วว่ะ
สาม
สวย เอา อุ้ย
ตาฉันแล้ว
มันทำอะไรเราอ่ะสองทิปสองก็ได้โอ้โหหนึ่งสองได้หมดอะตอนเนี้ย
หก
สร้างแลนด์มาร์คสิครับรออะไรล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ใกล้ชนะแล้วใกล้ชนะแล้วใครถึงสิบก่อนคนนั้นชนะนะฮะ
หก
สวยครับ กำลังเลือกโอ้โหล้มละลาย เอาเรื่องเอาเรื่อง สวย ลื่นนะเล่นใน BlueStacks ลื่นลื่นกว่าแอปเมื่อกี้นะ โอเคแหละ รับของฮะ มันมีกระตุกนิดหน่อยอาจจะเป็นเน็ตพี่หรือเปล่า โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ BlueStacks พี่ว่าลื่นกว่านะดูดิ ว่าลื่นกว่าตัวโปรแกรมของคลิปที่แล้วนะฮะก็สามารถโหลดกันได้นะโหลดตามพี่ได้เลยครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของพี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ